สวัสดีครับมื้อนี้สิมาถามเจ๊วรรณสรุปตัวเลขวันที่1ธันวานะครับ
วัน 70 เนาะเพิ่นได้ตัวนี้ ว่าแต่แม่ แม่ลืมอีหลีตัวนี้
มารับชมรับฟังจากทางช่อง
เพราะว่ามันดังไว้
บ่แม่น
เสี่ยเอกพารวยด้วยครับฝาก
มันเขียนเลขอีก
เออเขียน
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
เอาเป็น30 ตัวแล้ว
เป็นกำลังแรงใจให้เสี่ยเอกพารวยด้วย
แต่ 30ตัว
30 บ่นี่
พี่น้อง FC ครับผมไปฟังกันครับผม
อันทางเทิงน่ะสอง
ครับเจ๊วรรณเพิ่นสีมาสรุปให้มื้อนี้ครับ
ค่ะ
เตรียมประกาศจดไว้นะครับเด้อสิได้พากันไป ซื้อท่านเนาะครับเนาะครับ ติดตามเจ๊วรรณเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อันปู่ก็เว้าของเช้านี่เนาะ ว่า วันที่9ก็คือครบรอบองค์ปู่ชีปะขาวเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเอามา
FC ทางบ้านเตรียมปากกาเด้อค่ะ
วันที่ 9 63 พ.ศ. 2563
ครับ
ค่ะ แต่ว่าปู่ว่าวันถูกแล้ว
ครับผม
ถูกแล้วนี่ คือวันน่ะซื้อไว้ตั้งแต่ต่องวดที่ว่าไปเอากับแม่ครู
ครับผม
อยู่ข้างๆฝั่งทางถนน
ครับ
หันว่าปู่ว่าวันถูกแล้วนี่ แล้วก็อย่าลืมจุด38เนาะค่ะจุด38ปู่น่ะ
ครับ ผู้ใดเป็น FC ของเจ๊วรรณก็
ค่ะ จุด38 นี่
ฟังดีๆครับ
ยิ่งขึ้นเทิงหรือว่าลงล่างเนาะค่ะเนาะปู่บอกว่าจุด38นี่ ก็คือยิ่งขึ้นทางเทิง แต่ว่าหันลงข้างล่างน่ะมันก็ถือตีนเจ้าของตัวปู่ว่า
ครับผม
ค่ะให้ยิ่งขึ้นเทิงเนาะ
ครับโอ้ที่ยิ้มแล้วรวยถามเนาะเจ๊วรรณเนาะแม่นบ่
ค่ะเพราะว่าปู่เห็นสิโอเค
ครับผม
โอเคอันนี้มีจักนิ้ว ก็คือ3นิ้ว แล้ว กลมๆให้จังใดปู่เลยเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เอาคือเอามือลงบ่ได้ล่ะบัดนี้ปู่ว่า ก็คือนี่เนาะค่ะเนาะ วันฝันได้มื้อวานนี่เนาะคืนวานนี่
ครับผม
ฝันได้903
เมื่อวานเจ๊วรรณฝันได้903เนาะครับเนาะ
ค่ะตอนแรกอะฝันได้90 ฝันมื้อต่อมาเลยมาฝันได้903บัดนี้เลยบอกยิ้มแล้วรวยว่า
ครับ
เจ้าอยากถือบ่นะปู่บอกว่า
ครับผม
ปู่ก็บอกทุกคนเลยว่าให้ไปจุดธูป9ดอก ตั้งนะโม3จบเฮ็ดเป็นบ่
ครับผม
นี่ล่ะค่ะวันก็เลยบอกว่าให้ซื้อตัวนี้นำเด้อจังซี่นะค่ะ
ครับ
วันก็ส่งไปบอก FC ว่า903เฮาก็กลับเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
กลับหกประตูก็คือ9009 9339แล้วก็0330
ครับตัวที่เจ๊วรรณวงไว้เบิ่งดีๆนะครับเด้อ
อันนี้ ตัวที่มันไปซื้อไว้ต่องวด
ครับ อันนี้คือเจ๊วรรณซื้อไว้ต่องวดเนาะครับเนาะ
ซื้อไว้ต่องวดค่ะ
ครับนะครับเด้อตัวที่เจ๊วรรณเพิ่นวงไว้ ครับ
ปู่บอกเมื่อกี้ค่ะปู่บอกว่า วันที่9ให้เอาต้นเงินมา แห่ รอบหอปู่
ครับผม
3รอบ
ครับผม
ก็คือว่า เอาต้นเงินมาแล้วก็แห่เอารอบ ย่างไปปิดนะ ย่างรอบอันหอปูสามรอบ
ครับก็ ครับผม
ก็คือหอปูก็คือ998
ครับ
ให้อ้อมสามรอบแล้วค่ะ เวียนสามรอบก็คือวันที่9ปูเสแห่ต้นเงิน รอบสามรอบ
ค่ะ ปู่ยังย้ำอีกเนาะค่ะ
ค่ะ
ถ้าบ่ครบสามรอบสิบ่ได้ค่ะ
ครับผมกับฟังดีๆ
ครับ
เบิ่งคักๆครับพิจารณาดีๆเด้อครับเด้อ
อย่าลืมค่ะ
ครับ
ผู้ใดบ่พกจุด38บ่ได้เงินนะคะงวดนี้
เพราะ ครับเพราะว่าทางช่องสุผู้สุคนเนาะพอไหวเนาะ
โอ้ วันนี้ต้องตกจุด38
ก็อยากให้
แม่นค่ะ
นะครับเนาะ
FC ได้นำกันสุผู้สุคน
ก็คือวัน ก็
อยากให้ได้อยากให้รวยนำ
ครับอยากให้ได้อยากให้รวยอยากให้ห้างให้มีนำกันครับ
แม่นค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าวันฝันต่องวดก็คือ7 79 79
ครับ
79กับ08
โอ้อันนี้คือเป็นฝัน
ครับผม
อันนี้ความฝันแต่ต่องวดก็คือ79กับ08ก็มาตรงกันพอดีค่ะ
ต่องวดนะครับเนาะ ครับ ครับ
908หอปูชีปะขาว
ครับ
ครับ
เพราะว่าเวียนสามรอบ รอบก็ต้องเป็นวงกลมอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือ908บ่แน่แม่นบ่ค่ะ 008ปูอาจสิเป็น908ก็ได้
อ๋อครับ ครับ อ๋ออาจจะเป็น 908นะครับ
แม่นบ่ค่ะ หรือว่าอาจสิเป็น98หรือว่า90หรือว่า80ก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
นี่เดี๋ยวบัดนี้ว่าสิเขียนสรุปให้ว่าสิต้องลงทุนตัวใดแน่
อ๋อนะครับ
สำหรับคนที่ว่างบหน่อย
แต่ว่าฟังปูย่ำมือแรกนี่ปูเพิ่นมาจุด38แล้วเพิ่นหลงปากว่าจุด08
แม่นค่ะ
นะครับ
จุด 08 แล้วบัดนี้วันฝันต่องวด
ครับก็คือเป็น ครับ
ว่าผู้ลูกกันผู้พ่อว่าลูกถือแล้วน่ะถือตัวใด
ครับ
ลูกบ่ทันได้มีตัวในใจอยู่
ครับ
ลูกรู้อยู่ว่าลูกถือน่ะให้ปู่ย้ำให้ลูกแหน่สินะค่ะ
ครับ ครับ
ปู่อั่นเป็นแม่ครูนี่ล่ะค่ะเพิ่นยืนหันหลังอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าเป็นเสียงปู่ชีปะขาวโอ้ปู่เสียงปู่ตาค่ะ
เป็น อ๋อเป็นเสียงปูตานะครับเนาะ
ค่ะเสียงปู่ตาเพิ่นฮ้องมาว่า979กับ08
ครับผม
อ๋อก็คือ
79กับ 08คือเพิ่นฮ้องมาแต่ว่า
ครับ
คืนของวันที่29 วันฝันได้ตัวนี้ก็คือ903
ครับ
ครับผม
อ๋อ903นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่เลขคือเลขเกวันเพิ่นฝันใดเนาะครับเนาะ
ค่ะ อันนี้คือความฝันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ครับ
ความฝันของวันเนาะค่ะเนาะ ความฝันของวันนี่ ต่องวด
ครับ
ก็คือ ปู่เพิ่นฮ้องบอกว่าก็79กับ08นี่อีนางกองก้อยว่าซั่น
ครับผม
ครับ
แล้วเพิ่นก็ไปค่ะ เสียงฮ้องของเพิ่นน่ะแฮง
อ๋อ ครับ
จนมันตื่นขึ้นมาล่ะค่ะ
ครับ
ยังญาติเจ้าของจำบ่ได้แต่ว่าหันจำได้งวดได้นี่
ครับผม
อ๋อนะครับเนาะ
อย่าลืมนะค่ะ คำว่าจุด
ครับ
38อาจสิเป็นจุดนี่อาจเป็นศูนย์ก็ได้เพราะว่าจุดเป็นวงกลม
ครับ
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 ค่ะ นั่นล่ะ แล้วก็หอปูชีพขาว
ครับ
98
อันนี้
อ๋อ
ให้เวียนสาม
คือ
98 นะครับ
รอบแม่นค่ะ เวียนสามรอบ เวียนสามรอบอาจจะเป็น938หรือว่า
อ๋อ
983ก็ได้เนาะ
ครับ
ก็วนเวียนอยู่นี่แค่เฮาซื้อ
คือว่า 98เป็น บ้านเลขที่ปู่เพิ่นเนาะครับเนาะครับผม
แม่นค่ะ 998คือหอปูชีพขาวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าวันฝันใดก็คือ
ครับครับผม
908เป็นพ่อ7908
ครับนั่นคือเลขเกวันเพิ่นฝัน
ครับ
แม่นค่ะ
ครับ
นี่ก็เพราะว่าปู่บอกว่าให้อ้อมหอปู่เด้อค่ะบ่แม่นอ้อมบ้านอีนางหล่า
ครับผม
ครับ
ก็คือให้วันที่9กับวันที่9ก็อยู่แล้วบ่ค่ะ วันที่ 9ให้ย่างเวียนสามรอบ
ครับ ครับ
อ้อมหอปู่ชีปะขาว
ครับผม
ครับ
นั่นล่ะค่ะ สามรอบ30ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สามรอบ บัดนี้สิสรุปค่ะบัดนี้
ครับผม
สำหรับคนงบหน่อย
ครับ
อ้าว
ก็คือ
เกวันสิสรุปสำหรับคนงบหน่อยเนาะพ่อไหวเนาะ
แมนครับ
ครับผม
ค่ะดูคุณวัน
เอาบาดนี้ก็
สรุปเลขนะคะสำหรับคนงบน้อย
เตรียมประกาศจดไว้ด้วยครับ FC
ครับ
นะคะ
ครับ
ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทาง
เบิ่งดีๆ ปฏิว่าออกมาแล้วเกวันคือบ่บอกเนาะครับครับ
แมน ก็ต้องว่าเพิ่นบอกแล้วบาดนี้เฮาก็เตรียมประกาศจดไว้เดี๋ยวปฏิว่าเจวันปัดว่าเลขออกแล้วเขามาเว้า
ครับผม ครับผม ครับผม
บ่แมนต้องเพิ่นเว้าก่อนนะครับเนาะอันนี้ฟังดีๆครับ FC
บ่แม่นครับ เพราะว่าท่านช่องทุกๆช่องก็อยากให้ FC ถูกสู้ผู้สู้คนเนาะพ่อเนาะครับผม
ครับ
อันนี้คือวันซื้อไว้แต่ต่องวด
ครับ
ปู่ว่าวันถือแล้วซื้อไว้แต่ต่องวด
ครับ
อะค่ะ
นี่ครับมาเบิ่ง
ค่ะ
ตัวเลข
คักๆนะครับเด้อจดไว้ครับ
จดไว้นะคะ
ครับ อันนี้คือเลขที่เกวันเพิ่นดึงลอตเตอรี่รัฐบาลไว้แต่ต่องวดนะครับเนาะ
ต่องวดกับสิมีตัวที่ไปเอากับแม่ครู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
98ค่ะ ปู่บอกว่าให้ไปเอาฟังติดถนน
โอ้ฟังติดถนนเป็นบ่เก
ครับ
แม่นที่ยังคอยฟังทางที่อยู่ดีแรกๆนี่บ่ถือเด้อลูกเด้อ
วัน ครับโอ้ยิ้มแล้วรวยก็จำได้แล้ว
ให้ไปเอาใหม่
ครับมันค่อยสิมีรางวัลบางทีเนาะครับ
ให้ไปเอาฟังทางถนนนะลูก
ครับผม
ครับ
แต่ว่าฟังทางถนนนี่สิอยู่ข้างเทิง
ครับ
โอ้นะครับ
สิอยู่ข้างเทิงอาจสิเป็นบนจะได้จังซี่นะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่า จุด38อาจสิเติมตัวนี้เข้ามาจักหน่อยหั่น
ครับ
ครับผม
ผู้ใดมักเล่นเลข3ตัว
ครับมันก็เป็นตัวเก่ากันตัวเดิม
ครับ
แม่นค่ะ
กันครับเอาเบิ้งดีๆฟังคักๆเลยครับครับ
ครับ
ครับ
983 หอปู่
ครับ
ครับผม
ชีปะขาว998 เวียน3รอบ
ครับ ครับ
อืม
โอ
ค่ะ
เวียน้สามรอบ
เวียนสามรอบ
แม่นค่ะ
เตรียมปากกาจดเด้อค่ะเด้อค่ะ
983 โอ้นะครับมันเข้ากันพอดีนะครับเนาะ
ค่ะ เวียน 3 รอบ
เข้ากันพอดีที่เกวันครับผม
แม่นค่ะ
แล้วมันเข้ากันครับจุด
ก็คือเวียน3 รอบ
38 ครับ
ครับ
แม่น
ผม
38 ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งคลิปแรก
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับผม
แม่ครูเพิ่นครับ
ก็คือนี่ล่ะค่ะเนาะแล้วก็มาว่ามาฝันได้ก็ คันมัก903
ครับ
ครับ
903ก็คือเป็นความ
อันนี้คือเลขเกวันเพิ่นฝัน
แม่นค่ะ
ฝันเพิ่ม
ครับ
เพราะว่า
เติมนะครับเนาะ
ปู่บอกว่าตอนนี้เฮากำลังสร้างหยัง
ครับผม
เพราะว่าพญานาคนี่คือเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้กำลังสร้างก็คือสร้างพระสังกัจจายพระสังกัจจายจำได้บ่ค่ะ
ครับ
ครับ
บนรอบศีรษะพระสังกัจจายคือ90ตอนที่เฮาถือกัน
โอ
ครับโอ้้นี่แหละฟังเกวันเว้า
นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
คักๆเด้อครับเด้อ
90แล้วให้เฮาไปย่างรอบพระสังกัจจาย
ครับ
ครับ
3รอบ
เออครับ
ครับ
ตอนนั้นออก
แมน
903
เออ
ครับ
หรือ390ที่เฮาพากันซื้อกันค่ะ
903นะครับ
ครับผม
ครับ
เวียน3รอบ
อืม
รอบมันก็เลยเขียนเป็น วงกลม
ครับ
นั่นล่ะค่ะพระสังกัจจายก็คือน้ำเก่า
ครับ
ครับ
นี่ล่ะก็คือในสามตัวนี่ ก็แค่นี้เนาะค่ะเนาะตัวเลขก็คือ
ครับ
ครับ
ไปกลับ
มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันไปกลับไปมาไปมาไปกลับด้วยนั่นแหละครับ
ไปกลับได้ค่ะ แมนค่ะ นี่ล่ะค่ะเพราะว่าพระสังกัจจายน้ำเก่า
ตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะก็
ครับ
เวียนสามรอบ
เพียงแค่ เรา
ครับผม
ครับ
30อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ใช้ตัว
ครับ
ครับ
ไปกลับนะคะ
นั่นล่ะ เพราะว่า3กับ8จะตัวเดียวกัน
ครับ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะ
ครับแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้นะ
ค่ะจะเก็บไว้นะคะ ค่ะ
ค่ะอันนี้คือสรุปแล้ว
ครับเด้อเพราะว่าทางช่องทุกช่อง
ถามว่าว่าสรุปเราว่าสื่อบ่นี่ล่ะค่ะ
อืม
นี่แหละครับ
ถามว่าสื่อในนี่ว่าสื่อหมดทุกตัวในนี่ค่ะ
ครับ ซื้อเบิดทุกตัวครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วปู่บอกว่าวันที่เก้า พ.ศ. 63นี่พอบ่ได้เว้าถึงเรื่องนั้นพอเว้าถึงพ.ศ.ซื่อๆ
ครับผม
แต่ว่าที่ซื้อไว้น่ะถูกแล้วเด้อลูกตั้งแต่พอบอกตั้งแต่แรกๆน่ะคือถูกแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ก็นี้ได้ยินข่าวว่าไอ้ปู่อยากได้ต้นเงินนำเกวันวันที่เก้าแม่นบ่ครับ
ค่ะวันที่เก้าแล้วมื้อแรกนี่ก็คือตกลงกับปู่ว่า
ครับ
เสี่ยวนางรำมารำ
ครับ
แล้วก็สิให้สิถวายต้นเงินกับกองเหย้าก็คือตกลงโอเคกันแล้ว
อ่า ครับผม โอเคแล้วแม่นบ่ครับครับผม
แม่นค่ะ ก็คือตกลงโอเคกันแล้ว เป็นหยังสิบ่ถูกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถามว่าวันซื้อหลายก็ซื้อหลายอีหลี
ครับผม ครับซื้อหลายครับเพราะว่า
ค่ะ บ่ซื้อหลายก็บ่ได้หลายอะค่ะ
คือว่าเลขทุกตัวที่ปู่ตาว่ามาเกวันเพิ่นสิซื้อไว้เบิดทุกตัวนะครับเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ตามนี้ล่ะค่ะเฮาก็มาตีปัญหาปู่
ครับ ครับผม
ว่าโอ๊ยฟังปู่บอกว่า
ครับ
ให้เร่งดีๆ เร่งดีๆก็คือว่า ให้ฟังคำเว้าตีความหมายออกมาดีๆแล้วเฮาค่อย
ครับผม
ยิงกระสุนไปหม้องหั้น เฮาค่อยสิบ่หมดกระสุน แม่นบ่ค่ะกระสุนเฮาค่อยสิบ่หมดหลาย
ครับผม ครับ
มันค่อยสิแม่นแม่นยำก็คือ
ครับ
เฮาแทงถูกโตนี่ล่ะค่ะ
ครับผม
ครับ
นั่นล่ะเฮาแทงถูกโตแต่ว่าก็ฝันเด้อค่ะฝันว่าได้กิน
เข้าใจ โอ้
นะค่ะ
ครับ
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 กินอิ่มเลยกินอิ่มกินเต็ม
ครับ
ครับ
ค่ะฝันว่าได้กินถามว่า FC ว่าได้กินไปน้องวันได้กินแล้วค่ะฝันว่าได้กินเมื่อคืนนี่
แสดงว่าฝันดีครับ
คืนว่านค่ะฝันว่าได้กินคืนว่านนี่
ครับแสดงว่าฝันดีเนาะ
ค่ะ
ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ
ครับฝันดี
กิน
ค่ะที่ภาพมันบ่ชัดเจนเนาะค่ะเนาะค่ะ
กินว่าซั่น
อืม
ค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าปู่ก็บอกห่วงวันตลอดเนาะทักวันตลอดว่าอีนาง
ครับผม
ครับเจวันเพิ่นก็ได้สรุปมาแล้วนะครับพี่น้อง
ก้อยถ้าพ่อบอกว่าได้แล้วได้แล้ว
ครับ
FC ครับผม
ก็คืองวดนั้นบ่ค่ะว่าได้แล้วอย่าไปเอาตัวอื่นไปเอา
ก็มี 26 08 14 นะครับเนาะ
ครับ
มาให้หยัง70กับ 72มันก็บ่ได้ออก 70กับ 72อีหลี
แล้วก็27พี่น้อง FC อย่าลืมไปจับไปหาไว้เด้อครับพี่น้อง FC ครับผม
ก็ออกตัวใดตัววันฝันเนาะ
572
ครับผม
57ก็คือได้แล้วสิเอามาหยังกับ 61ก็ซื้อไว้แล้วตัวงวด
570 พี่น้อง FC อย่าลืมเด้อ ไปจับไปหาไว้สำหรับคืนนี้
ครับ
นั่นล่ะสิไปเอาหยังหลายแท้
เสี่ยเอกสวัสดีครั
ครับผม
ก็เอาตัวที่เจ้าของซื้อไว้แล้วนะ
บผม
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ปู่ก็ว่าถูกแล้วก็พ่อพาไปเอาน่ะถูกแล้ว อย่าลืมมื้อนั้นว่าสิไปซื้อแหวนให้ปู่น่ะ10วง
ครับผม
ครับ
แต่เป็นหยังปู่ก็เลือกเอาแค่8
อ
ครับ
โอ้นะ
ืม
ก็ที่ไปที่มาของ08
ครับ
โอ
โอ้
ครับ
้ที่ไปที่มาของ 08นะครับ
ที่ไปที่มาของ 08เนาะเกวันเนาะครับผม
แม่นแล้วก็ความฝันพร้อม
อืม
ครับผม
ก็มา908อีก ก็เป็นไปได้
ครับผม
เพราะว่าฝันได้7908
ครับ
7908แต่คือกลับนี่แหละค่ะกลับหกประตู
เพราะว่าก็ได้ยินข่าวทั้งช่องยิ้มเราด้วยก็ได้ยินข่าวว่าเกวันบ่ได้รับเลยขึ้นบ่ได้นอนสองคืนสามคืนเพราะว่า
แม่นค่ะ
ครับเพราะว่ามาฟังเลขตองเลขให้ทาง
ค่ะ
FC เนาะครับเนาะ
ก็ปวดหัวจนว่านี่แต่ว่ามื้อนี้อาจปู่เพิ่นสิให้เปิดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจากที่ปวดหัวนี่คือบ่ปวดแล้วจากคิดตัวเลขบ่ออกก็คือคิดออกตีปัญหาปู่ได้จังซี่นะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
ปู่เพิ่นอาจสิมาอยากให้สรุปให้ FC เพิ่นจังซี่นะคะ
ครับผม เพราะว่าครับผมให้ FC เพิ่นหายของใจเนาะครับเนาะ
นี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะตัวเลขก็มีแค่นี้
ครับ ครับผมมาแคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อ
จ้ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะก็
นี่นะครับ
แคปหน้าจอไว้นะคะ
นี่ค่ะ
983 นะครับ
คุณวันก็สรุปเลขให้
ครับ
3830 903 93 90 80นะครับกับตัวเลข
แล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ของเกวันมีซัมนี่นะครับ
ครับนี่
ค่ะ
เกวันที่เพิ่นสรุปมาให้เนาะครับเนาะ
เนาะที่สรุปนะครับในมื้อนี้นะครับ
93 90 80 แล้วก็ 3830 นะคะ
ครับเพิ่นก็บ่ได้นอนเบิดคืนครับเพิ่นก็เฮ็ดเพื่อ FC เนาะเกวันเนาะ
แล้วก็
ค่ะ
ครับก็อยากให้
903นะคะ
FC มีโชคมีลาภไปนำกัน
ก็เป็นแนวทางนะครับของเกวันนะครับที่เพิ่นได้ให้
ครับ
นี่ก็เป็นแนวทางนะ
ในมื้อนี้นะครับเนาะ
ครับ F
ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กด
ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
เอามาสุดท้ายนี่ก็ขอให้เกวัน
ที่
อวยพรให้ FC เฮาหน่อยครับ
มาติดตามและรับชมนะครับเนาะ
ค่ะ ขอให้เพิ่นมีโชคเนาะมื้อแลงนี่สิได้เฮนำกันวันที่9เนาะค่ะเนาะสิได้เอาต้นเงินมาถวายปู่นำกัน
ครับ ครับผม ครับผม
ครับ
ค่ะ
จะได้ร่วมบุญไปกับปูเนาะ
สิได้ร่วมบุญไปนำกันค่ะเพิ่น
ร่วมบุญครับ
ครับ
ก็กำลังสร้างไอ้กำแพงเนาะค่ะเนาะกำแพง
ครับ
ครับครับผม
วัดหัววัด
ครับ
กับพระสังกัจจายก็ยังเริ่มสร้างอยู่กำลังสร้าง
อ๋อครับ ก็เพราะว่าทาง
ครับ
ค่ะ
เกวันแม่คู่เสี่ยเอกก็เป็นสะพานบุญให้เนาะครับเนาะ
เพราะว่าค่ะแม่นเพราะว่าแม่ครูเพิ่นก็ต้องได้ใช้งบประมาณหลายสินะค่ะ
ครับผม ครับผม
ครับ
สร้างในวัดในว่าก็นี่ล่ะค่ะเฮาสร้างบุญไปคันบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้สร้างบุญ
ครับ ครับ คันว่ามี FC
ครับ
แม่นค่ะ
สุผู้สุคนเฮาก็บ่มีมื้อนี้
แม่นค่ะ
ครับผม
ก็นี่เนาะค่ะเนาะก็แม่ครูเพิ่นเป็นสะพานบุญให้เฮาแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
นั่นล่ะค่ะ
ครับขอบบุญขอบคุณเจวันหลายๆเด้อครับเด้อให้แนวทาง
ค่ะ
FC ที่เพิ่นรอคอยมื้อนี้รอคอยเกวันครับทางช่องก็ขอขอบบุญขอบคุณแทน
ค่ะ จ้า
FC หลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สิได้ฮ้องนำกันได้ปู่ว่าค่ะ
ครับ
ครับ
มื้อแลง
ครับผม
แม่นนะครับแม่นเอา
ปู่ว่าสิได้ฮ้อง
ครับ เจ๊วรรณเพิ่นก็ได้สรุปเนาะมื้อนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ